ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับ เป็นการพยากรณ์โดยพ.ศ.เกิดของท่านนะครับ หากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรัก หรือคนที่มีอายุมากกว่า หรือตำแหน่งมากกว่า เข้ามาทำให้คุณหนึ่งนั้นเหนื่อยใจหงุดหงิดเบื่อหน่ายได้ และจะวุ่นวายมากๆนะครับกับคนรอบข้างคนรอบกายอีกด้วยทำให้เหนื่อยใจ บางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยนะครับขอให้ระมัดระวังนะครับเคล็ดลับครับคุณหนึ่งใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้ผู้ใหญ่เจ้านายพ่อแม่คนรักคนที่มีอายุมากกว่า หรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาให้กำลังใจมาสนับสนุน บางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะแต่คุณก็อาจจะมีโอกาสเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายได้นะครับมีเรื่องโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ได้ ขอให้ระมัดระวังนะครับอย่าใส่ใจอย่าใจร้อนเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วนางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสามมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหาย หรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้น ขอให้คุณสามระมัดระวังด้วยนะครับและผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าจะนำปัญหามาให้ทำให้คุณสามนั้นหงุดหงิดเบื่อเหนื่อยใจอารมณ์ไม่นิ่งสักเท่าไหร่ในวันนี้นะครับเคล็ดลับครับคุณสามใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วนางนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสี่มีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับลอยนะครับหรือเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้นะครับทำให้วันนี้ของคุณสี่นั้นสบายอกสบายใจนะครับรวมไปถึงนะฮะจะมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่านะครับเข้ามาทำให้คุณสี่นั้นสบายใจเข้าไปอีกนะฮะสนับสนุนหรือให้เรื่องต่างๆดีขึ้นมีเรื่องพูดคุยกันมีเสียงหัวเราะบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินขนมเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยในวันนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณสี่นั้นปล่อยวางเรื่องที่กังวลหรือเรื่องที่คิดในใจได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งเลยล่ะครับ วันนี้คุณ5นะครับจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณ5รับผิดชอบจะมีอุปสรรคขอให้คุณ5ตั้งรับดีๆและคนรักจะนำปัญหามาให้กับคุณ5มากวนใจหรือไม่สบายใจหากโสดความเหงาก็จะเข้ามาทำร้ายรวมไปถึงนะครับวันนี้มีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นด้วยขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับเคล็ดลับครับคุณ5ใส่เสื้อสีขาวดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วนางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณ6รับผิดชอบนั้นจะราบรื่นไปได้ด้วยดีนะฮะหากมีปัญหาคุณ6ก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีนะครับและในวันเดียวกันนั้นก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากและปากรับลอยของกำนันหรือของที่อยากได้ก็จะได้ซื้อในวันนี้รวมไปถึงมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้อีกด้วยเพียงแต่ว่าถ้าคุณ6ปล่อยวางเรื่องที่กังวลใจไว้ได้หรือเรื่องที่คิดในใจได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งสำหรับคุณ6เลยล่ะครับ วันนี้คุณ7จะมีปัญหากับบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณ7นั้นไม่สบายใจหงุดหงิดเหนื่อยใจอารมณ์ไม่นิ่งและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณ7รับผิดชอบนั้นจะมีปัญหาอุปสรรคให้แก้ไขรวมไปถึงความรักก็จะมีคนรักเข้ามากวนใจสร้างปัญหาหรืออาจจะบ่นกันได้นะครับหากโสดความเหงาก็จะเหงามากๆเลยนะฮะขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับคุณ7เคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีดำน้ำเงินฟ้าใส่น้ำหอมออร่ามนตราน้ำหอมมงคลใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วกลางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ8นะครับจะมีบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาให้กำลังอกกำลังใจให้การสนับสนุนหรือมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะและบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องรวมไปถึงขนมก็เป็นได้และการงานธุรกิจงานค้างานต่างๆที่คุณ8รับผิดชอบนั้นจะราบรื่นหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีและคนรักก็จะเข้ามาให้กำลังใจไม่สร้างปัญหาหากโสดก็จะสบายใจดีถือว่าวันนี้เป็นวันที่สบายใจสำหรับคุณ8เลยล่ะครับ วันนี้คุณก้าวจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายโดยเฉพาะกับบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือมีตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณก้าวนั้นไม่สบายใจเหนื่อยใจเบื่อหน่ายอารมณ์ไม่นิ่งเหนื่อยมากนะครับในวันนี้และบางท่านอาจจะมีเรื่องการเดินทางด้วยขอให้คุณก้าวระมัดระวังด้วยนะครับเคล็ดลับครับขอให้คุณก้าวใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณศูนย์จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยโดยเฉพาะกับบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่านะฮะที่เข้ามาทำให้คุณศูนย์นั้นมีกำลังใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้เหนื่อยแต่สบายใจดีถือว่าเป็นวันที่สบายใจสำหรับคุณศูนย์เลยล่ะครับ